บางพระขากลับแล้วฮะขาแรงไปกันแล้วช่วงนี้บางพระขากลับหน้าอาบอตอบางพระกลับมิตรลังนักปันกับภาพบรรยากาศยามเช้าสวย so yeah.